นี่จ้าเพื่อนๆ <laughs> สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าเพื่อนๆ มา <laughs> มากินทุเรียน จริงๆ ไม่ค่อยอยากเท่าไหร่ <laughs> ซื้อมาตั้งแต่เมื่อวาน เมื่อวานซืนแล้วยังไม่ได้กินเลย อยู่ในตู้เย็นเนี่ย เห็นไหม เนี่ย ถึงบอกว่าไม่ค่อยอยากเท่าไหร่ กิโลหนึ่ง กล่องละประมาณ 700 กว่าบาทนะคะ กล่องละครึ่งกิโล เด้อ มากินกันเพื่อนๆ เดี๋ยวขอแกะก่อน อุ้ย ว่าไม่ค่อยอยาก แต่เปิดมาทำไมมันหิวจัง นี่ผลไม้ในสวนเราเอง โอ้ย ทำไมมันไม่ค่อยชัดอ่ะเพื่อนๆ ทุเรียนทำไมมันหนักแท้ ครึ่งกิโลได้นิดเดียวเอง <laughs> ครึ่งกิโล มาเด้อ มาเด้อ <laughs> นี่จ้าเพื่อนๆ มา มากินกัน ว่านี่ยัง เอาตัวนี้ดีกว่า เจ้านี้ติดใจ คราวที่แล้วไปซื้อมา เนี่ย สีม่วงอย่างนี้นะคะ อันนี้มันจะอร่อยเท่างวดที่แล้วหรือเปล่า งวดที่แล้วไปซื้อมาติดใจ ไม่เคยซื้อได้อร่อยขนาดนี้มาก่อน อร่อย ชอบกินแต่กินได้ไม่เยอะหรอก กินได้ไม่เยอะแต่ละรอบ แต่กินได้บ่อย เพื่อนเอ้ย เพื่อนๆ เอ้ย วันนั้นซื้อไปประมาณ 2,000 ที่บ้านน่ะ ให้เขาแช่แข็งไว้ให้ แต่เคยซื้อทุกปีแหละ มันไม่อร่อยอะ ปีนี้ไม่รู้จะอร่อยหรือเปล่านะ ปีนี้ซื้อจากสวนแถวแถวบ้านเลยนะ คนแถวบ้านอะนะ ไม่ใช่สวนหรอก เขาปลูกกินเองอะนะ รอลุ้นกันปีนี้ อยู่เมืองนอกนะ ยายซื้อผลไม้ไทยกิน ทุเรียนอย่างเดียว เอามาแลกลูกพุ้นเด้อทุเรียน <laughs> อร่อยมากเลยเพื่อนๆ เอ้ย ที่เห็นนี่ประมาณ 1,400 ซื้อหุ้นกันเนาะ แต่ถ้าไม่หุ้น ซื้อเอาแค่สองกล่องก็ประมาณ 1,500 ไม่ได้กินข้าวแล้วเนาะ ข้าวก็อยากกิน ซื้อไอ้นั่นมา ชะอมมา อยากกินน้ำพริกกะปิ กล่องหนึ่งอิ่มพอดี อันนี้มันหวานมันเนาะ ผลไม้ยายเนาะ มีแต่หวานอมเปรี้ยว ถามว่าแฟนยายกินไหม กิน แต่ว่ากินนิดหน่อย อร่อยมากเพื่อนๆ <laughs> รอกินอีกรอบ เดี๋ยวจะไปกินข้าวแล้วไป คิดถึง คิดถึง ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายตันหน่อยนะคะ